สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Mewmew วันนี้เรามาดูดวงความรักของชาววันอังคารประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูคนโสดกันก่อนเนาะ ขอไพ่สิบใบให้กับดวงความรักชาวคนโสดชาววันอังคารด้วยค่ะ ชาววันอังคาร อ่ะ ชาววันอังคารช่วงนี้เหมือนคุณกำลัง หลงใครอยู่หรือเปล่า ชาววันอังคารคนโสดนะ เหมือนคุณกำลังหลงรักใครบางคนแบบหัวปักหัวปั๊ม นะ แต่ว่า มันเหมือนเป็นกฎแห่งกรรมมั้ง อืม เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ดีอะไรกับคุณใช่ไหม เขาก็ค่อนข้างทำร้ายคุณ <coughs> นะ เขาไม่เคยให้สถานะคุณ แล้วไม่เคยแบบทำดีอะไรกับคุณเลยนะ เหมือนเขาแบบมาหลอกอะ แล้วอีกสักพักพอหมดกรรมแล้ว <coughs> คุณกับเขาก็จะแยกจากกันไปเองนะ แล้วคราวนี้คุณจะเจอคนใหม่ที่ดีกว่านะ ที่จริงใจกับคุณ ที่รักคุณจริงๆ และในที่สุดก็ได้คอมมิตเมนต์กับคนนี้นะ <coughs> โดยรวมก็คือช่วงนี้คือดูยังไม่หมดกรรมนะ คนโสด โอเค เดี๋ยวเรา ยังไม่หมดกรรมเรื่องความรักนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า เจตนาเขาคิดอย่างไรกับเรา ขออภัยค่ะ เขามองว่าคุณยังไม่โดนใจเขาอะคุณเปย์เขาอะใช่ คุณดูรักเขา หลงเขามากเลย แต่ว่า คุณยังไม่ใช่ เขามองแบบนั้น แต่ พอคุณจะไปเขาก็รู้สึกเสียดายอะ เขาอยากให้คุณนะรักเขาแบบนี้ แต่ว่าเขา มองว่าคุณยังเป็นคนที่ไม่ใช่นะ เขายังไม่พร้อมที่จะหยุดอยู่ที่ใครนะ เพราะงั้น <coughs> พอถึงเวลาถึงจุดจุดหนึ่งคือชาวอังคารนะ พอหมดเวรหมดกรรมแล้วคือคุณจะจากกันไปเองอะ ก็คือคุณจะตัดใจได้ คุณจะมองว่าเฮ้ยพอแค่นี้ดีกว่านะ <coughs> โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่า เออ จะมีคนใหม่เข้ามาไหม นะ โสด คุณเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัว <coughs> นะ หลังจากที่ เอ่อ พอ มีคนเข้ามานะ เข้ามาเยอะเลยด้วย แต่ว่า คุณก็ไม่เอาใครเลยนะ คุณเน้นไปทำบุญทำทานมากกว่านะ คนโสด แล้วก็แบบเหมือนแบบ พอรู้สึกว่าเออตัวเองหมดเวรหมดกรรมแล้วไม่อยากจะเข้าไปแบบเป็นอะไรอย่างนี้อีกไง เพราะฉะนั้นคุณก็เลยมองว่าเออบางที รอคนที่ใช่จริงๆดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย รอคนที่เขาพร้อมที่จะทุ่มเทให้คุณดีกว่า คุณคิดแบบนั้นนะ <coughs> โอเค เขาจะเข้ามาเมื่อไหร่นะ ชาววันอังคาร ขอไพ่ห้าใบค่ะ คู่ของชาวอังคารจะมาเมื่อไหร่ เขาจะมาจาก หน้าที่การงานเนี่ยแหละ นะเขาเป็นคนที่เพียบพร้อมในทุกด้านแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างรักมั่นรักเดียวใจเดียวพร้อมที่จะทุ่มเทให้กับคุณเหมือนที่คุณพร้อมที่จะทุ่มเทให้กับความรักครั้งใหม่นะ พร้อมที่จะทุ่มเทให้กับคนรักนั่นเองนะ ก็คือต่างฝ่ายต่างแบบดูแล take care กันเป็นอย่างดีอ่ะเพราะฉะนั้น เขาเข้ามาหรือยังตอนนี้ยังนะ อีกประมาณหนึ่งเดือนหรือหนึ่งปีนะ เขาถึงจะเข้ามานะคะ โอเคจบลงไปแล้วเนาะสำหรับคำทำนายของคนโสดชาววันอังคาร นะ <coughs> แต่ต่อไปก็เป็นคนมีคู่นะ เอาละต่อไปเป็นของคนมีคู่เนาะ ขอไพ่สิบใบให้กับคนมีคู่ชาววันอังคารด้วยค่ะ คนมีคู่ <coughs> ในอดีตนะคุณ เคยเจอคนเจ้าชู้มาก่อนนะ และทีนี้คุณก็จบความสัมพันธ์ไป ด้วยความเสียใจนะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น มีใครหลายคนเข้ามาจนมาเจอกับคนใหม่ซึ่งเป็นคนปัจจุบันเขาเป็นคนที่มีความหนักแน่นมั่นคงแล้วก็ เป็นคนที่คุณสร้างครอบครัวด้วยในปัจจุบันปัจจุบันคุณทำมาหากินเก็บหอมรอมริบ เพื่อครอบครัวนะ แล้วคุณกับเขาก็เป็นคนใจบุญสุนทานมาก คอยทำบุญอยู่ตลอดนะ ก็เจอคนที่แบบเออมีสไตล์การใช้ชีวิตเหมือนกันนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ในความสัมพันธ์ที่ราบเรียบนี้มีปัญหาอะไรไหม นะ อ่า เป็นความสัมพันธ์ที่เรียบง่ายและราบเรียบ มีอะไรก็พูดคุยกันตรงไปตรงมานะ คุณคาดหวังอย่างยิ่งว่าคุณกับเขาจะได้อยู่ ด้วยกันไปจนแก่เฒ่านะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้หวือหวาราบเรียบ แต่มั่นคงแล้วก็มีความสุขนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลย อาจจะมีปัญหาแบบทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างเล็กน้อย แต่ว่า โดยรวมก็คือ ไม่ได้มีปัญหาปากเสียงอะไรกันมากมายนะ อืม เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าคู่ของคุณเขาคิดยังไงกับคุณเนาะ ขอไพ่ห้าใบให้กับชาวอังคารด้วยค่ะ เขาคิดว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ดี เข้มแข็ง แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ทำเพื่อครอบครัว เป็นคนตรงไปตรงมาและมองการไกลนะ เหมือนเป็นคนที่ฝากชีวิตไว้ได้ เพราะฉะนั้นเขา ภูมิใจและ ดีใจที่มีคุณเป็นคู่ชีวิตนะ อืม เขาเป็นคนเก็บเงินเก็บทองเก่งอ่ะ เออ แล้วก็เป็นคนหาเงินเก่งมากด้วย เป็นคนที่รักครอบครัวมากนะ อ่า เขาแอบคุยกับคนอื่นไหม เดี๋ยวเราลองดูกัน เขารักคุณแค่คนเดียวนะ ไม่ได้คุยกับคนอื่น แต่มีบางครั้งที่เขาอาจจะไปแบบ สังสรรค์กับเพื่อนฝูงบ้าง ใช้เงินไปกับ การกินเที่ยวบ้าง แต่ว่าเขาไม่เคยนอกใจคุณนะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากเลยนะ แล้วเหมือนเขาก็จะบอกคุณอยู่ตลอดด้วยว่าเออเขาไปเที่ยวนะ เขาไปหาเพื่อนนะอะไรเงี้ย คือเขาก็ไปพบปะเพื่อนฝูงบ้างนะ เขามองว่าการมีคนอื่นมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่แฟร์ มันไม่ยุติธรรมกับคุณนะ เพราะงั้น ถ้าเขาออกไปข้างนอกเนี่ยก็คือเขาไปพบเพื่อนนะไม่ได้ไปหาคนอื่นอย่างแน่นอนนะ ไปสังสรรค์ตามภาษาผู้ชายหรือผู้หญิงที่แบบมีสังคม นะคือตามภาษาคนมีสังคมมาแหละ อืมก็โอเคนะดูไม่มีอะไร ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะเป็นความสัมพันธ์ที่ราบรื่นและเรียบง่ายนะ โอเค ก็จบลงไปแล้วเนาะสำหรับคำทำนายของคนมีคู่ ประจำวันอังคารนะ ของชาววันอังคารประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด subscribe ไลค์คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะเวลาลงคลิปจะได้ดูกันค่ะคลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ